สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในสวนเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาตินะครับ วันนี้ หลังจากที่มา เก็บสายยางแล้วเนี่ย เพราะว่าน้ำมันก็จะออกตรงนี้ถ้าเราไม่เอาขึ้น นี่ หลังจากทำภารกิจเก็บสายยาง เรียบร้อย เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศก่อนนะครับ เก็บภาพบรรยากาศเพราะนานๆได้มา ดูต้นไม้ในสวนมีอะไรบ้าง ตัวนี้ไผ่ กิมซุงนะฮะเนี่ยไผ่กิมซุง ลำใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ สวยงามไผ่กิมซุง นะสวยงามนะครับหน่อใหญ่ ถ้าใครปลูกกินหน่อนี้สุดยอดเลย ตัวนี้ใบไม้ทับถมกันเห็ดเกิดเยอะมากเลย แต่เป็นเห็ด เห็ดน้ำหมากแดงๆนะครับเนี่ย โซนนี้ นี่ ยางนา โอเค เดี๋ยวเราก็จะไม่แพนข้างบนเยอะนะครับเราก็จะดูข้างล่างไป เก็บภาพต้นไม้ ตัวนี้เป็น ไผ่ ว่าจะมาขุดแยกหน่อยไผ่ไอ้ลูก ไผ่บงหวานเนี่ยไผ่บงหวานนะ ก็จะมาขุดแยกก็ยังไม่มีเวลา เราจะมาชมภาพ บรรยากาศในสวน ต้นไม้สวยงาม นี่เห็ดอะไร น่าจะเห็ดกินไม่ได้ ครับ บรรยากาศก็มีนกมีอะไร เสียดายต้นไม้นะครับ มันขึ้นไม่ได้ ต้องมาหาเอาออกสักแถวสองแถวแล้วแหละ เสียดายต้นไม้ป่า แต่เราก็ต้องมาเลือกนะครับ ชั่งใจดูว่า จะเอาต้นไหน จะคงต้นไหน นี่หวายป่าเราก็ไว้เยอะปลูกเยอะเหมือนกันนะหวายป่าเนี่ย ต้นหวายเราก็มาแซมเยอะเหมือนกัน แต่ไผ่ไอ้ตัวเนี้ยไผ่ อะไรนะเรียก นี่ นะลืมชื่อไผ่เลยไผ่ซางมน มันก็ออกหน่อเร็วนะไผ่ซางมนเนี่ยนี่หน่อใหญ่ๆอย่างเงี้ย ตัวนี้ต้น นี่จะรอดหรือเปล่าเนาะนี่ ต้นจันเนี่ยทำยังไงดีจะให้มันรอด ต้องมาตัดกิ่งจำเช้าหรือเปล่า จำเช้าจามจุดี นี่เข้ามาผ่านทางโซนนี้ก็ต้อง เนี่ย เจ้าป่าเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่สุดยอดเลยหมายถึงว่าต้นไม้นะครับเนี่ย เราต้องเก็บภาพทุกครั้งเลยที่เข้ามา เดินผ่านก็ต้องเอา ครับ บรรยากาศ ยุงเยอะ จอมปลวก โอ้ในเสียงปลวก ได้ยินเสียงแก๊ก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  นึกว่าเสียงอะไรเสียงปลวก กินต้นไม้แห้งนี่ เตี้ยงไปแล้ว ต้นมะม่วงนะครับต้นมะม่วงสู้ไม่ได้ นี่ต้นว่านี่ปลูกมันขึ้นมาคู่กัน แล้วก็ ต้นประดู่ ก็ต้นไม้เยอะมากนะครับในนี้ ก็อย่างว่านะครับ ตอนแรกเราก็ปลูกลงไป พอ นานๆไปมันเยอะไปมันถี่ไปนะครับ ถ้าใครปลูกถี่ๆถามว่าดีไหมก็ดีนะครับแต่ว่า มันจะเสียต้นไม้ ไผ่อะไรไม่รู้นะครับเนี่ย ไผ่อะไรไม่รู้ ลักษณะไม่รู้สายพันธุ์เลย จำไม่ได้เลย นี่ ข้างต้นไม้ อะไรต่างๆก็จะมีโพรงนะ โพรงหนูเข้ามาอยู่ เดี๋ยวต้องเอาออกต้นนี้ เนี่ย ต้นนี้ต้องเอาออกแล้วไปเผาถ่านนะ ไม้เผาถ่านเยอะนะครับ โซนนี้ตอนแรกว่าจะเอาไม้ป่ามาลงทีๆเหมือนกันแต่พอดี ต้นไม้หมดนะครับต้นไม้หมดก็เลยไม่ได้ พอไม่ได้ปุ๊บก็ไม่ได้ปลูกก็ไม่เป็นไรมันก็จะเป็นโอกาสให้ต้นไม้อื่นขึ้น นะ ต้องมาตัดสาง นี่ต้นนี้เกิดเอง นี่ต้นนี้เกิดเองต้นดอกปีบ นี่ต้นซึกนี่ต้นซึก ไผ่ตรงหม้อ เนี่ยไผ่ตรงนะฮะตรง หม้อหรือตรงอะไรสักอย่างเนี่ย ปีที่แล้วพวกก็มาเอาไปหน่อตัดหน่อไม่ได้มีโอกาสขึ้นเลย ขโมยเยอะนะฮะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ใบตะเคียนร่วง ดำแดงแดงเนี่ยใบตะเคียนนะครับ ตัวนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับเนี่ย ไผ่ตรงนะครับไผ่ตรง ขี้เหล็กเกิดเองนี่ก็สวยอย่างเดียวต้องมาตัดออกแล้วขี้เหล็ก ตัดไปเผาถ่านให้ต้นแดงได้ขึ้นเพราะขี้เหล็กเราเยอะแล้ว ต้นแดง ขี้เหล็กตัวนี้ก็สวยๆเสียแอบเสียดายอยู่ก็จะต้องตัดแล้วแหละ ต้นไม้ที่เราจะตัดเยอะ นี่ดง ตรงนี้จะทำเป็นสวนเห็ด แต่ยังไม่ได้เอาเชื้อเห็ดมาลงนะครับเนี่ย ตัวนี้ปลูกถี่2 เมตร 2 เมตรเลย เนี่ย ป่าดงเห็ด เนี่ยป่าดงเห็ดเลยนะครับตรงนี้ จะทำเป็นดงเห็ดนะป่าเห็ด อ้าวหมวกซื้อมาก็ พอใส่ไปแล้วมันมองวิสัยทัศน์ไม่ค่อยดี หมวกกันยุง นะครับ หมวกกันยุงกันเฉพาะใบหน้าแขนไม่ได้กันแล้วตอนนี้ ฝั่งนี้ก็สวยนะครับในต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลย ต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยต้นไม้เผาถ่านเยอะแยะเลย บ่อตรงนี้ไม่เคยเหือดแห้งเลยนะครับเนี่ยบ่อตรงเนี้ย นี่ป่าเห็ดเลยนะครับป่านี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ดูด้านในกันมีต้นอะไรบ้าง นี่ไม้ป่านะครับไม้ป่าไม้ป่า ตอนนี้เราอยู่ที่ ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับผม พื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ เนี่ยสภาพ นะครับ สภาพพื้นที่ที่เราทำมาจากทุ่งนาโล่งๆนะครับเอามาปลูก อย่างนี้ต้นชาตินะครับกำลังสวยงามนะครับต้นชาติเป็นไม้ที่ทนแรงมากนะครับ ขอให้ดูแลสักปีหนึ่งก่อนนะครับนี่ มันก็จะขึ้นอย่างนี้เลยเนี่ย อึ๊บโอ้ยสวย นะ ต้นปลูกเป็นกลุ่มไว้เนี่ย ก็โตทุกต้นนะครับเนี่ย รอดด้วยรอดทุกต้น เนี่ย สวยงามพยอมก็มีนะครับในนี้ นี่ ต้นพยอมสวยๆ กฐินนรงค์ต้องมาออกแล้ว ต้นยาง ต้นพยอมต้นตะเคียนเดี๋ยวถ้ามันโตขึ้นมันก็ต้อง สู้แสงกันเอง อยากมาตัดอยากมายกออกอยู่นะฮะอยากมาแบบขุดล้อมออกอยู่ แต่ว่าก็ กลัวมันตาย นะครับ ข้างล่างนะ ข้างล่างนี้มัน ใบไม้ทับถมนะฮะสวยงามเลยนะครับ ข้างบนก็ หนาตึ๊บนะ ข้างล่างก็หนาตึ๊บเหมือนกันนะครับใบไม้ ต้นหวาย หวายป่า พอนานๆไปมันก็จะ สวยงามไป ตัวนี้ไผ่ ไอ้นี่เหมือนกันนะครับเนี่ย ไผ่อะไรนะ ไผ่กิมซุง นะครับไผ่กิมซุง นะครับเก็บภาพบรรยากาศ พอตอนถ่ายนี่มันก็เร็วนะ ตอนถ่ายเนี่ย มันก็ช้าเหมือนว่าเอ๊ะทำไมยังไม่เสร็จสักทีแต่พอเราไปดูเอ๊ะทำไมมันน้อยจังนะ ครับ สวยๆนะครับนุ่น เป็นดงเป็นป่าแล้วนะครับ เก็บภาพบรรยากาศ ดูเมื่อวาน มาตัดต้นไม้ไว้ นี่ครับ ตัดสาง ตัวนี้คือการตัดสางนะครับ คือตัดทิ้งเลย ต้น กระถินต้นขี้เหล็ก ตัดไปตัดมาก็ นะครับ ตัดระเนระนาดไปเลย นี่ ตัดลงเยอะเลยนะครับ ได้ไปเกือบตันแล้วเนี่ยเอาไปขายนะ ขายไม้รวมนะ แต่ที่นี่เขาไม่ซื้อไม้รวมเขาซื้อแต่ไม้ยูคาลิปตัส นี่ คือพวกนี้ทิ้งหมดนะ หมายถึงว่าตัดแบบไอ้นี่นะฮะ คือเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับเนี่ยเผาถงเผาถ่านเอาไปทำใช้สอยได้เหมือนกัน เมื่อวานตัดไปตัดมา ก็มาตัดต้นนั้นนี่ซะนี่ ตัดไปตัดมา มาตัดต้นไอ้ มะกอกน้ำแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันแตกขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวมันแตกขึ้นมาใหม่ นั่นกิ่งเบ้อเร่อเลยนะครับเนี่ย กิ่งเป็นนิ้วเลยเนี่ยเมื่อวานมาตัดไว้ต้นไม้ที่เราไม่ต้องการ ต้น ผักกระเฉดกระถินเนี่ย ตอนเลี้ยงแพะมันไม่เกิดนะครับตอนมีแพะเนี่ย ต้น ไม้ป่าทั้งนั้นนะครับเนี่ย เม็ดร่วงหล่นมาเนี่ย เก็บบรรยากาศ ต้นไม้สูงๆโตๆเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ต้องมาเอาออกแล้วแหละเนี่ย นี่ บึ้มลงเลยเนี่ย ต้นสูงๆเลยนะ10 กว่าเมตรอ่ะเกือบ20 เมตรนู่นก็ กระถินเทพาต้องมาเอาออก ปีนี้ให้มะม่วงมันเกิดบ้าง แล้วต้นนี้โตเร็วมากเลยเนี่ย ว่าสตอมันไม่ใช่นะฮะมันไม่ใช่สตอ เขาเรียกต้นเหียงต้นเหลียงอะไรสักอย่างเนี่ย นะมันเหียงเหียงเหรอหรืออะไร ต้นเหลียงต้นเหียง นี่คึม เลยอ่ะคึมเลยนะฮะเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับจากช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติช่องคนรักป่านะครับผม สวัสดีครับ